หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองติดกันมาเลยลูกแล้วมายืนแบบคุณครูนะลูกนะยืนแบบนี้ลูกใกล้ๆเวทีพี่น้องเอ้ย มีดอกไม้กันหรือยังจ๊ะ ถ้าไม่มีก็อย่าออกมานะ สงวนให้เฉพาะผู้ถือดอกไม้ครับมาเลยครับพี่น้องมารอเลย
เดี๋ยวรอให้นางงาม
โอ้ ยขอบคุณหัวหน้าฉันนะเด้อครับ
คุณครูวัฒนยูคะเดี๋ยวให้นางงามเดินมาแล้วก็ยืนให้สวยงามนะคะ
รับเลยครับรับเลยครับ
อ่า
มาแล้วรับได้เลยแล้วยืนครับ
อ่าหมายเลขหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะสวยงามมากๆค่ำคืนนี้คุณครูวัฒนยูคะบรรยายชุดที่น้องสวมใส่ด้วยค่ะ
เดินมาแล้วให้รับดอกไม้ได้เลยนะครับสาวงามหมายเลขหนึ่งด้านหนูเลยนะครับไปเลยครับพี่น้องครับ แล้วให้สาวงามยืนอยู่ตรงนี้ทั้งหมดสิบท่าน ก่อนลงเวทีครับ รับได้เลยครับมอบได้เลยครับ ตอนนี้คณะกรรมการท่านดูอยู่แล้วความสวยความงามท่านเห็น
ค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะน้องสุธาทิพย์เชิดสูงเนินนะคะผู้เข้าประกวดนะคะหมายเลขหนึ่งน้องฝ้ายค่ะนะคะ และหมายเลขสอง น้องชมพูนุชสนธาค่ะ น้องอังนะคะจากเทศบาลหนองหัวแรดค่ะ
พี่น้อง พี่น้องแค่เอาอย่างท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแหลมทองหน่อย ท่านบอกว่าวันนี้หมดเท่าไรไม่ว่านี่คือการช่วยกันงานหนองบุญมาก ขอบพระคุณด้วยนะครับ
หมายเลขสามค่ะ
สำหรับ หัวหน้าชุดพิธีกรของเราผู้อำนวยการว่าสวินพิญญาบุญอยู่ครับ
หมายเลขสามนะคะนางสาวจิรนันท์ไทยมะเริงหรือน้องจ๋าค่ะนะคะจากเทศบาลแหลมทอง หมายเลขสี่ค่ะนางสาวดลพรพรหมวังค่ะนะคะน้องต้นอ้อจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ค่ะ
ให้นางงามยืนหน้ากระดานนะลูกนะตอนนี้รับได้เลยลูก โอ้ยอยากให้เห็นบนเวทีพี่น้อง เหมือนกับคุณครูทั้งสองท่านเป็นดารา
ผู้เข้า ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้านะคะน้องนัชยาพรวนกระโทกน้องเพวาค่ะจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไม้ไผ่ ผู้เข้าประกวดหมายเลขหกนะคะนางสาวกิติยาแฝงด่านกลางค่ะ นะคะผู้ส่งเข้าประกวดองค์จาก ตำบลหนองตะไก้ค่ะ
โอ้ยพี่น้องเลยทำไม อบอุ่นเหลือเกินครับอบอุ่นครับพี่น้องครับ
และผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดนะคะ นางสาวนภัสสรชนะพัฒน์น้องบิวค่ะ นะคะผู้ส่งเข้าประกวดร้านใบสีหนองบุญนาคและน้ำหอมแบรนด์ชิวาโรสค่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอ่ะเบอร์หนึ่งยืนอยู่เฉยๆแล้วเด้อ พี่น้องใครเป็นเพื่อนเบอร์หนึ่งนะครับเด้อดอกไม้อยู่ทางนู้นครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดค่ะ นางสาวณัชยาณัชชาถิ่นนอกค่ะหรือน้องไข่หวานนะคะผู้ส่งเข้าประกวดจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบุญนาคค่ะ
นี่ก็คือความอบอุ่นความประทับใจ ขอบคุณด้านหน้าเวทีทั้งหมดด้วยนะครับพี่น้องของเราครับ ฉันไม่เคยเห็นสามหักสมัครสามัคคีปันนี้
เป็นภาพที่น่าจดจำแล้วก็งดงามมากๆค่ะ
พูดผิดพูดถูกคุณครูวิทยาการ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าค่ะ นางสาวธันวรัตน์เที่ยงกระโทกหรือน้องน้ำขิงนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลลุงเป้าส่งเข้าประกวดค่ะ
น้องน้ำขิงนะครับหมายเลขเก้า ลุงเศร้าอยู่ไหนลุงเศร้าอยู่ไหนเอ่ยขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห
และ และหมายเลขสิบนะคะ นางสาวภัทรวดีเคกระโทกน้องจอมแจมค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวดโรงเรียนหนองนาคประสงค์วิทยา และท่านผู้ใหญ่จิรพรวรรณทาบค่ะ ขอบพระคุณไปยังผู้ส่งนางงามเข้าประกวดทุกท่านค่ะ และก็ขอบพระคุณไปยังรางวัลน้ำใจช่อดอกไม้และพวงมาลัยจากทุกๆท่านค่ะนะคะ แล้วก็ยอดในการจำหน่ายพวงมาลัยจะคืนให้กับน้องๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกท่านนะคะก็มาเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานเราชาวอำเภอหนองบุญมาก ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอหนองมากจริงๆค่ะ เห็นได้จากภาพที่ปรากฏอยู่ณเบื้องหน้า และดิฉันมั่นใจว่าน้องๆทั้งสิบคนบนเวทีนะคะ จะเป็นพลังเยาวชนที่สำคัญของเราชาวอำเภอหนองบุญมากค่ะและก็ขอบพระคุณไปยังท่านพ่อเมืองของเราท่านสานิตศรีทวีนะคะ ที่ท่านได้จัดเวทีนี้ขึ้นมาพร้อมด้วยทีมงานผู้จัดองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งเก้าแห่ง ท่านผู้นำชุมชน ท่านกำนันทุกตำบลนะคะ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านค่ะ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการจัดงานครั้งนี้ แล้วก็ภาพตรงนี้ค่ะ ท่านที่ถ่ายภาพแล้วช่วยกันแชร์นะคะ ช่วยกันแชร์เพื่อที่จะได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์การจัดงานของเราค่ำคืนนี้เป็นคืนแรกเท่านั้นนะคะสำหรับการเปิดงานเฟื่องฟ้างาม และของดีอำเภอหนองบุญมากประจำปีงบประมาณ สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณครูวทัญญูค่ะ
วันแรกยังสนุกขนาดนี้ วันแรกเรายังได้รับความร่วมมือจากพี่น้องขนาดนี้ วันต่อต่อไปก็ต้องเห็นแบบนี้อีกนะครับพี่น้อง
ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ปลื้มใจจริงๆ คุณครูวทัญญูเห็นน้องๆนะคะ เก่งมากๆเลย นอกจากจะมีรูปร่างที่งดงาม ผิวพรรณที่สวยงาม แล้วก็วันนี้การแต่งชุดไทยงดงามมากๆค่ะนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนให้เวทีนี้ทรงคุณค่ามากๆค่ะ ของเราชาวอำเภอหนองบุญมาก แล้วก็น้องๆธิดาเฟื่องฟ้าในค่ำคืนนี้ทั้งสิบท่านนั่นก็จะเป็นเขาเรียกว่าคืนนี้นะคะก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยในการจัดงาน แล้วก็ขอบพระคุณน้องนางงามทั้งสิบท่าน ขอบพระคุณผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ทุกทีม แล้วก็ขอบพระคุณไปยังทีมงานผู้จัดที่มีเวทีแบบนี้ ให้น้องๆได้มาแสดงความสามารถ และเราก็เห็นแล้วนะคะว่าอำเภอหนองมากของเรานั้น นอกจากจะมีความงดงาม แล้วน้องๆก็ยังมีความคล่องแคล่ว ความเก่งความกระฉับกระเฉงในการตอบคำถาม และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี ขอบพระคุณไปยังคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยที่ได้เลี้ยงดูบุตรหลานนะคะ ที่ยืนอยู่บนเวทีนี้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ แล้วก็จะเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนในอำเภอหนองบุญมากของเราค่ะ คุณครูวทัญญูคะ
ขอบคุณไปยังทีมงานไลฟ์สดจากอ๊อดเทอร์โบด้วยนะครับ นี่คือทีมงานไลฟ์สดคุณภาพ ให้เกียรติไลฟ์สดในวันนี้นะครับ พี่น้องเก้าอ่านึกว่าให้ฉัน
คุณครูวทัญญู
แป ด
เป็นยังไงคะ รู้สึกว่าตื่นเต้น
เจ็ด
<laughs> โอ้นะคะ
เจ็ดแล้วนะพี่น้อง
ค่ะ ก็ตอนนี้
เออ
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนางงามทั้งสิบท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ให้พักนะครับนางงามครับ มีอีกไหมฉันนับถึงเจ็ดแล้วเด้อ
นั่น
หก ห้าสี่สามสองหนึ่งอีนางลูกไปพักเหนื่อยได้เห็นใส่รองเท้าเนี่ย
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
ไปลูกไปเดินเลยลูกลงเลย
โอ้ แหมนะคะ
ไปงามแท้ๆ
ค่ะ
ลงได้เด้อลูกเด้อลงตรงไหนหนูก็ลงโลดลูกเออไปลงตรงนู้นเลยลูก
ก็ลงตามที่ฝึกค่ะคุณครูวทัญญูอย่าพูดว่าลงตรงไหนก็ลงโลดเวลาไม่ได้
เออ เออเอาก็ลงโลดเองเนาะเขาหมดการให้คะแนนแล้ว
ไม่ได้ เออเราเป็นนางงามเราก็ต้องงามตลอดเวลานะคะขึ้นให้ขึ้นลงให้เป็นระเบียบแล้วก็สวยงาม
อ่า
ชื่นชมมากๆ ขอบพระคุณไปยังท่านผู้ปกครอง แล้วก็ท่านผู้สนับสนุนน้องๆ ทุกท่านในค่ำคืนนี้ สวยงามเหมาะสมที่จะเป็นธิดาเฟื่องฟ้าทุกท่านเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณครูวทัญญูคะก็มีคุณสมบัติของการคัดเลือกคนที่จะเป็นธิดาเฟื่องฟ้าในค่ำคืนนี้
ดังนั้นนะครับกรรมการไม่หนักใจนะครับถึงแม้ว่า เราจะมีลูกหลานของเราสิบสาวงามที่สวยและสง่าครับ ดังนั้นนะครับรอบแรกก็จะชี้เป็นตัวชี้วัดได้เลยว่า ใครจะผ่านเข้าไป ห้า คนนะครับ ส่วนนี้ยังไม่ถึงรอบตอบคำถามอย่างสุดยอดขนาดนี้ตอบคำถามจิปันไหนพี่น้อง
ค่ะพิธีกรก็ยืนข้างบนก็เกรงเหมือนกันนะ <laughs> นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ หากการทำหน้าที่อย่างไรบกพร่องเนาะแต่ว่าก็เต็มที่เช่นกัน แล้วก็อยากจะแชร์ให้กับพี่น้องเราดูว่าโอ้โหภาพบรรยากาศ ยิ่งตอนที่มามอบช่อดอกไม้ มอบพวงมาลัยนั้นโอ้ปลาบปลื้มใจคุณครูทันยูคุณครูกุลยืนอยู่นี่น้ำตาคลอเลยนะคะ ดีใจเห็นภาพนี้คือภาพความสำเร็จนะคะของเราชาวอำเภอหนองบุญมากนะคะ โดยมีพ่อเมืองของเราก็คือท่านสานิศรีทวีนะคะ ท่านเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมหรือจัดงานดีๆในค่ำคืนนี้ แล้วก็ขอบพระคุณไปยังเจ้าของสวนเฟื่องฟ้าที่สวยงามทุกท่านนะคะ ที่
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ
อนุเคราะห์กระถางเฟื่องฟ้าไม้ดัดที่สวยงามมาตกแต่งเวทีให้สวยงามมากๆค่ะ